สวัสดีครับคุณผู้ชม โอ้โหหล่อขึ้นเลย ไอ้เหี้ยเหมือนคนตาบอดปะ ก็วันนี้ผมมีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับ เว็บนี้เลยครับ ไปรับชมคลิปเว็บนี้กัน
Play Store เกมออนไลน์ Store Center สุ่มวงล้อมหาโชครับของรางวัลมากมายที่โคตรคุ้ม เล่นง่ายได้จริงมีให้เลือกเล่นมากมายหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น Lucky Spin Garena Lucky Spin Free Fire ตู้สล็อต Garena โยกสล็อต Garena ลงทุนง่ายๆเพียง สิบ บาทเท่านั้นท้าคุณลองเว็บสุ่มของรางวัลมากมาย เติมง่าย สุ่มง่าย ได้ของรางวัลโคตรง่ายที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เพลย์สโตร์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช
โอเคนะคุณผู้ชม ก็วันนี้ก็มีผม FINOX ทู ที วี นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปทดสอบเว็บเว็บหนึ่งนะครับว่ามันได้จริงหรือไม่ได้นะครับเออก็พี่รับประกันว่ามันได้แน่นอนนะครับเออไปดูกันเลยว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะผมจะรอไปเวลา สามสิบ นาทีพอนะครับเออโอเค เอาไปที่เว็บกัน แล้วมันกดตรงไหนวะ กดตรงไหนคุณผู้ชม เนี่ยเหรอ ผมไม่ลงลงทะเบียนอะ กดตรงไหนอะ เอาไทยแลนด์แล้วกัน ไป เลือกเพชรเหรอ เอาละเพชรพอ โอเค จำนวนเพชรก็ ร้อยศูนย์ศูนย์ศูนย์เอ้ยหนึ่งพันหนึ่งพันเกินเกิน อ่าโอเค ตอนนี้ก็แค่รออ้าวทำไงต่อคุณผู้ชม ไงต่อ ต้องให้คะแนนด้วย ไม่ให้อ่ะ อืม โอเค เดี๋ยวเรารอไปเวลา สามสิบ นาทีครับ แล้วตัดภาพไปตอน เย็นกันเลยครับ ไม่รอสามสิบนาทีกูรอชั่วโมงเลย โอเค บ๊ายบาย โอเคนะครับ ตอนนี้เวลาได้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ผมก็จะมาเข้าดูครับว่ามันได้หรือไม่
หรือเมื่อกี้เอ้ยเมื่อกี้แวบๆป่ะคนดูเฮ้ย เฮ้ย คนดูไม่มีอะไรเลยอะไรวะ